สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง ทุกคนทุกท่านทุกหม่องทุกบอลทุกเพจทุกวัยทุกสาขาทุกอาชีพครับ อามานี่อนันต์ทั่วกับภาพมาเบิ่งง่วนครับมื้อนี้ง่วช่างกิจครับ พิกัดครับบ้านกระต่ายโนนสวัสดิ์ตำบลสันปะตองอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามครับ ตั้งอยู่หลังตลาดนัดโคกระบือหนองกุงครับมานี่ประมาณห้าร้อยโลห้าร้อยเมตรนะครับเนาะห้าร้อยเมตรมันหาโล นี่ครับมื้อนี้ช่างกิจมีงัวส่งใดแน่นะพี่น้องเนาะ ขั้นพี่น้องเห็นแล้วมักอยากได้เนาะ มีโตถึกตา ราคาอยู่ในใจแล้ว ทักมาหาช่างกิจเด้อพี่น้องเด้อ หรือท่านอยากมาเบิ้ง ก็จะมาบายเอานะครับเนาะ นี่ครับแยงๆแดงสีก็มีนะครับเนาะก็มาได้นะครับเนาะ ฟาร์มนัทพินฟาร์มนะครับนัทพินฟาร์มครับช่างกิจแล้วครับคนขายอยู่นี่พี่น้อง อ่ะบัดนี้ก็สิพาเบิ้ง งัวช่างกิจมันนี่มันมีโตจังไดแน่ เป็นตัวอยากได้บ่ครับหลังจากเกี่ยวเขาแล้วนี่ มีแม่ใดเป็นตาได้เสียไปเลี้ยง เอาเนาะเอาแนวมันเนาะนี่เนาะหามาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ ราคา เทิงตรงเทิงตัวนะครับบัดนี้ก็สิพาไปพบไปพอกับช่างกิจนะครับ อ่าสวัสดีครับช่างกิจครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่ามื้อนี้ครับ
หอยฟิล์มหอยฟิล์มอาจารย์ผมอาจารย์ผม
ฟิล์มอ่า
โอ้ยสมัยผมมา
มาใหม่ๆ
สองปีก่อนเนี่ยผมซื้อมาไม่เป็น
นี่อาศัยอาศัยหอยฟิล์ม
นี่นะ พาคนนี้ซื้อก็คือจ้างซื้อให้
<laughs>
จ้างต่อรองให้คนนี้ครับคนนี้
เออ ตะกี้เพิ่นนี่ขายงัวเก่งเด้เดี๋ยวนี้บ่ใครเข้ามาตลาด
ครับผมคนนี้ ทีนี้ครับ ก็โควิดแล้วครับ
ตะกี้ ตะกี้ตัวน้อยอยู่เด้เนาะ
ครับเนี่ยเดี๋ยวเป็น
เอามานี่ มีจักแม่จักตัวจักขู่จักคม
อ่ะเดี๋ยววันนี้ให้นายฮ้อยเขา
โอ้
บรรยายครับผม
ให้หอยฟิล์มมันได้เลย
ยกหน้าที่ให้กับนายฮ้อยฟิล์มไปก่อนครับผมครับครับ
อ้าวครับครับโยกต่อไปนี่ ช่างกิจสิโยกหน้าที่ให้หอยฟิล์ม
ครับผมวันนี้
อ่าครับ ในหอยน้อยนะครับแต่บ่ธรรมดาครับฝีไม้ลายมือเนี่ย
อาจารย์ผม
ปีปีกายนี่เห็นยืนผ่านสนามหลายครั้งหลายค่า แล้วก็ขาดหายไปเพราะว่าค่าเรียนหนังสือ <coughs> เอาช่วงนี้ เอาหอยฟิล์ม
ครับ
เดี๋ยวนี้เรียนอยู่ปใดมใด
มสามครับ
มสาม
ครับ
โอ้อะมสามช่วงนี้วันอาทิตย์เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ครับครับ
มาซอยเอางัวสังกิตมาซอยเลี้ยงงัวซอยสังกิตแล้วมาซอยขายพร้อม ตลาดนัดมาได้เขาบ่
เขาอยู่ครับเขาอยู่
เขาอยู่เนาะเอาตัวแรกราคาเปิดมาเลย
แม่ลูกครับ
แม่ลูกราคาเปิดไปที่
สามหมื่นเก้าครับ
สามหมื่นเก้านี่ครับแม่ลูกสามหมื่นเก้าครับ
ลูกงามอยู่แต่มันห้อยมันเป็นนี่
ลูก ลูกผ่านสนามรบมาอย่างโชกชน
งามคันบ่เป็นนี่งามแท้ลูกมัน
โอ้ยคำว่าเป็นงามแท้เนี่ย ขั้นแม่น ไออีกจักสี่ห้าเดือนนี่เพิ่นก็สิหายดีเรียบร้อยนะพี่น้องเนาะเอาแม่เพิ่นนี่พาลูกมาจากตัวแล้วครับเนี่ย
ลูกสวย ลูกตัวที่สองครับ
ในท้อง
ในท้องบ่ทันได้ตรวจครับบ่รู้คือกันครับ
บ่ได้ตรวจแต่ว่าสงสัยมันซื่อ
ครับสงสัยครับ
อ่าตัวที่สามเนาะหันในท้องติดเนาะ
ครับ
อ่าครับราคาสำนีได้พี่น้องสูงกันร้อยประมาณ ร้อยยี่สิบกว่าครับ
ลูกสวย
แต่ว่าลูกงามแต่ว่าหัน <laughs> ห้อยลำปีกินเหยียบตาย อ่าบัดนี้บ่เป็นยังครับผ่านเรียบร้อยแล้วครับบัดนี้อ่าเอาไปเบิ่งตัวที่สองตอนหน่อยฟิล์มเนาะ
ครับ
มาเบิ่งตัวต่อมาเท่าไหร่ครับราคาแม่นี่
ตัวนี้สองหมื่นห้าร้อยครับ
สองหมื่นห้าร้อยโอ้
ขาวลำพูน
ขาวนวลอุบหุบเด้อเอาผมมักม่วงขาวด้วยครับนี่ สองหมื่นสองหมื่นสองหมื่นห้าร้อยครับบ่แพงบ่พอดีพอดี
ขาวลำพูนครับ
สูงสี่ร้อยยี่สิบกว่าเนาะ
ครับ
ร้อยยี่สิบแปด ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดความสูงแม่สาวบ่
ครับแม่สาว
อ่าแม่สาวด้วยครับไปย่างไปพูนครับบัดนี้ เอาเพิ่นคลองอย่างเดียวหันไปบ่ได้ <laughs> เอาแม่นี่เท่าไหร่ครับราคาแม่นี่
แม่นี่ สองหมื่น สองพันหาครับ
สองหมื่นสองพันห้าเป็นงัวไทยนะครับแม่นี่งัวไทยพาลูกมาแล้วล่ะเนาะ
โบด ครับ
ไม่พาลูกมาแล้วครับนี่นี่นี่
ว่าโบด
สองหมื่นห้าทำแม่นบ่ก่อน
สองหมื่นสองพันหาครับ
สองหมื่นสองพันห้าร้อย
โบด
บัดนี้แม่นี่ติดเล่ เสร็จเข้าไม่เรียบร้อยเท่าไรห้อยฟิล์ม
ตัวนี้สองหมื่นสามครับ
ตัวนี้สองหมื่นสามสูงถึงร้อยสามสิบนี่ละ
ครับ
สองหมื่นสาม
อืองาม
อ่าพี่น้องราคาสองหมื่นกว่าๆนี่บ่อึดบ่อยากบาทเลยครับ ช่วงนี้ หมองเลี้ยงบึดมาเบิ่งเอาเด้อครับบัดนี้
ครับ
สองหมื่นสามสูงกว่าสี่ร้อยสามสิบหน่อยๆเนาะ
ครับ
เป็นงัวพาลุงมาไปนี่
ว่าแม่สาวครับ
โอ้งัวแม่สาวอ๋อ ลำแข้งลำขาลำตัวเข่าทาด้วยเล่ด้วยครับเล่ อ่าครับแม่ต่อมา สีขาวจุนพูนเทือนครับแม่นี่ตรงไปตรงมาดีครับเบิ่งจากเขาก็หู
เขางาม
นี่ครับนี่เขาตรงตรงออกทั้งข่างปันไม่บรรทัดราคาเท่าไหร่ครับไมฟิล์ม
ตัวนี้สองหมื่นสองพันหาครับ
สองหมื่นสองพันห้านี่พี่น้องซ้ำนี่สองหมื่นสองพันห้านี่ครับ ห้องไว้ต่อได้ครับพี่น้องอยากได้งวดไปเลี้ยงไปเกียครับนี่มาเบิ่งเอาครับ
งามขาวอ้อยอ้อยอ้อย
ทับแรงนี่นี่นี่ขึ้นแล้วตัวนี่โอ้พอนี่ขึ้นแล้วตัวนี้พุ่นอ่ะ พอพันสองพอได้อยู่นี่ครับพุ่นบักดูเดือดพอไงพุ่นนี่ก็ทับได้แล้วเนาะ
ครับ
ตัวนี้เปิดว่าไฮฟิล์ม
เปิดครับ
ราคา
สามสิบสามครับตัวนี้
สามหมื่นสามพันโอ้หนาตึบ
ทับไปแล้วตัวนี้
โอ้ตัวนี้เริ่มทับเป็นแล้วผู้มักงัวขาวก็ได้เอาไปคุ้มฝูงเนาะ
ครับ
คนฮ้อนมักเบื่อกันพี่น้องผู้มักขาวกับบ่อึด
รอดีอยู่ตัวนี้
ผู้มักแดงก็มีบ่อึดคือกันตัวนี้เขาทาครับอ่ะงัวขาวๆเด้อครับ ราคาสำนี้ละเอาบัดนี้เบิ่งตัวต่อไปเลยนะครับเนาะ เอามาเบิ่งแม่งานครับนี่ไม่ <laughs> ตัวนี้รับประกันท้องเล่นบ่
ครับรับประกันทองทองแปดเดือนแล้วครับ
รับ แปดเดือนท้องแรกบ่
ทองแรกครับตรวจทองแล้ว
โอ้ท้องจะหน่อยแท้เพิ่นนี่แม่ มันคนนี่ <laughs> ถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์เหรอครับเนี่ยท้องรับประกันพนะหอยพิมพ์ว่า
รับประกันครับแปดเดือนใกล้สิออกแล้ว
แปดเดือนก็สิออกโอ้สูง เม็ดเท่าไรหอยฟิล์ม
เม็ดยี่สิบนี่แหละครับประมาณ
<laughs> อันเป็นยี่สิบท้องเด้อพี่น้องเด้อเอาครับอย่าได้งัวท้องซ้ำนี่แหละครับมันค่อยเลี้ยงง่าย ปล่อยลงทงปัญญามเรียนเขาบ้านเขาเองซ้ำนี่ ราคาเท่าไหร่ก่อน
สองหมื่นสามครับ
สองหมื่นสามงัวท้องพี่น้องโอ้ไปซื้อเอาไปซื้อไปกินน้องมันน้องงัวไทยนี่แซ่บแซ่บหอมหอม บัดนี้เอาตัวต่อไปเด้อพี่น้องเนาะ
ตัวต่อไป
นี่ครับ <laughs> งัวเถิกเครื่องดำ
ครับดำดีเหลือ
ตาดำหูดำหน้าขาดำ จักปีเอาให้ฟิล์มตัวนี้
ประมาณ ปีกว่าเนี่ยครับประเทศถึงสองปีดอก
โอ้ใครหำดำพร้อมตัวนี้ไหม
ครับ
ปีกว่าสูงร้อยยี่สิบเท่าไหร่น้อยเนาะ แล้วยี่สิบสี่ยี่สิบห้าเนาะ
ครับ
ยี่สิบห้ายี่สิบหกประมาณนี้ครับความสูงเพิ่นใครหำดำเพิ่นนี้ครับนี่ โอ้เด้อใครหำเพิ่นเล็บโอ้คุ้มฝูงไหนเด้อครับงัวไทย
รอดี
นี่เขาทาอยู่ ราคาห้องไว้
สามสิบเอ็ดครับต่อรองได้
สามหมื่นหนึ่งพันนะพี่น้องเนาะอ่านี่สามหมื่นหนึ่งพันครับ เบิ้งโตต่อไปครับ
ว่าตัวเนาะว่าไป
อ่ะตัวต่อมาครับตัวเป็นไง สูงขวมหัวคนบัด
ค่ะ เขาสวยเขาสวย
ตัว ตัวนี้ม่านบ่
แม่ลูกครับ
ใส่ลูกมันน่ะ
นี่ตัว
โอ้ลูกบอกกันโอ้ลูกกันสิเขามาแฟนซีตัวนี้
ลูกแฟนซี
หยอกคนดีดีตัวนี้แม่
ครับ
ไอ้นี่แม่
หลังได้พร้อม
อืมตัวนี้หยอกคนดีดีเห็นเบิ้งบื้อพี่น้องเอาขี้โชว์เลยเนี่ยเอา
ขึ้นได้
นี่ครับคุณบ่คุณเบิ้งเอารถนี่ร่างแม่มันให้แน่ล่ะ
บ่ให้
คือแม่ก็บ่ให้
บ่ให้แม่เชื่องดี
งูหน่อยตัวนี้มักหยอกมักเล่นนะครับให้คนขี่เบิ่งหอยฟิล์มขี่เล่นเซ้ยเลยนี่ครับนี่พูดอะ
เชื่องดี
โอ้มันตาอยากได้ไปให้ลูกไปให้หลานขี่เล่นทีนี้แม่
ครับ เชื่องดี
เดี๋ยวเบิ่ง จุงกินหญ้านั่งคนแท้นี่ขี่กินหญ้าปันคุ้ยเนาะ
ขาลงไหนเนี่ย
โอ้คุณคุณเพิ่นนี่เนาะนี่
ครับ <laughs>
คุณครับคุณแน่ เอาบัดนี้แม่ลูกไว้เท่าไหร่ครับแม่ลูก
แม่ลูก หกสิบแปดครับ
หกหมื่นแปดพันนะแม่ลูกหกหมื่นลูกเชื่องเชื่อง
ครับ
รูปรอ
แม่ก็เชื่อง
แม่แดงจึงคืงหนาหนงนกนุ่นนุ่นตุนตุนสดๆครับขอบหัวดำนิดหน่อย
แม่ก็เชื่องคือกัน
ขาดำ ลูกใดเพิ่นท่านทับไปเนี่ย
ทับบักดูเดือดครับ
โอ้เจ้าดูเดือดพูนครับเพิ่นนั่นอยู่ในนี่เพิ่นนั่นจัดการหมดครับ ผู้ใดขึ้นอยู่ในนี่ดูเดือดจัดการเองหมดเลยเครื่องดำเลยครับตัวนี้เครื่องดำปีเลยครับแม่นี่เนาะ
เขา
ขายพร้อมลูกนะครับเนาะ โอ้อันนี้สิไล่ส้นแล้ว
โอ้ยยอ
นี่ไล่ส้นคน โอ้ยบัก ไล่บักไล่เอ้ย ไล่ส้นคน
แต่ละลูกมันอยู่ใส่ละอีนี่ก็ได้
ไล่ต่ำคนเล่นเอาตัวต่อไปตัวใดให้ฟิล์มหยุด
เอา
หยุดหยุด
ใส่เลยก็
หยุด
สี่หมื่นเจ็ด
นี่ครับบักดูเดือดโอ้เอาตัวนี้เอาน้ำมาน้ำมา เอาน้ำมา เอาน้ำมา <laughs> คุณดีครับเชืองดีตาหัก
ดูเดือดมันจักทีมันคือว่ามา
ตาหักนะครับเนาะ เอาตัวตัวใดหน่อยฟิล์มมาเนี่ย
ตัวนี้ครับ
เอาตัวนี้เป็นงัวทองบ่
บอท่านในทองครับ
โอ้ยเขาเขาคือโง่เขาดีเห็นไหม
ขึ้นขึ้นเมื่อวานนี่ครับ
เขาง้อเขาดีครับขึ้นเมื่อวานจี
ครับ ครับ
ท่านพาลูกจากตัวไปเนี่ย โอ้พาลูกมาเราเต้นนี่เบิ้งเบิ้งพี่น้อง
ลูกสองนี่แหละครับประมาณ
โอ้นมเริ่มนม ย่อยนมหยดแล้วพี่น้องพาลูกมาเรากกหางไงตัวนี้สีขาว
ครับ
เอาครับพี่น้องงัวขาวเด้อครับหัวหางงาม เครื่องอมๆครับดำหลายกว่า โอ้ล่ำโตหนาสูงเท่าไหร่นอนเลยฟิล์มร้อยห้าบ่
ร้อยห้าสิบกว่าอยู่น่ะ
มีร้อยห้าสิบบวกเนาะ
ครับ
เรื่องเงาอาดลาดพี่น้อง พาลูกมันเราอาจสิหนึ่งโตเลยล่ะผมว่าเพราะเขาก็มีกันเดียวสองกันนี่มั้ง
เชื่องดี
อาจจะสองตัวเนาะให้ฟิล์มเนาะ
ครับ
ราคาเปิดไว้เท่าไหร่ก่อน
เปิดไว้ สี่หมื่นแปดครับ
สี่สี่หมื่นแปด
ครับ
โอ้หนารุ่นเอาครับหนารุ่นเอาสี่หมื่นแปดไปทับเบอร์เดอร์ครับเนี่ย คำมันขึ้นกับดูเดือนเลยนะครับทับให้ขันพี่น้องพันมาว่าไงเนาะ
ครับ
แต่ดูเดือนเนี่ยเป็นคนทับ โอ้หลายตัวครับ ง้อช่างจิบครับหลายครับบ่สิเป็นลงเป็นเล่เป็นไทยเป็นไทยไง เป็นบามันไม่เหมือนเด้อครับนี่ก็สิพาเบิ่งบ่ครบดอกเอาตัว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 นี้ไหมบ่หอยฟิล์ม
ครับ
ลูกกันบ่น่ะ
แม่ลูก ครับลูกมัน
ลูกเล่ตัวนี้ไหม โอ้เท่าไหร่หอยฟิล์มบ่
สามหมื่นเก้าครับ
สามหมื่นเก้าพันโอ้ลูกตัวไหนโอ้ลูกหนาดีตัวนี้ไหม
ลูกแรกครับ ลูกแรก
ลูกแรกเลยเนาะ
ครับ ลูกงาม
โอ้พี่น้องเบิ่งเบิ่งบรรทายลูกสาวเพิ่นได้หนาหนาพุ่นอะ เป็นเป็นชาเล่เนาะครับเนาะลำตัวตรง คุณดีคือกันนี่ก็ได้คุณดีอยู่อ่ะครับชาเล่แม่ไทย ลูกติดชาเล่เอาแมงสิให้ลูกงามเพื่อกันเด้อนี่พี่น้องนี่
ครับ
ลองใส่เลือดร้อยครับไปเบิ้งต่อไปนี่ผมว่ามันคักเตือบอยู่ได้เนาะ
เชื่องดีแม่มัน
อืมคุณดีซ้ำ เท่าไหร่ก่อนราคาลืม
สามหมื่นเก้าครับ
สามหมื่นเก้าพันครับต่อได้ต่อได้เนาะพี่น้องเนาะ อาโคมต่อมาแม่ต่อมาครับ <laughs> ดึงไว้ลูกมันดึงไว้
ครับ
โอ้ลูกแม่ลูกจีเนี่ย
ครับแม่ลูก
ลูกขึ้นหนาเถอะวะ
ลูกนะ
ลูกไหนมันฟิล์มเนี่ย
ลูกสามลูกนี่แหละครับ
เออ
หยอหยอ
เพื่อนเพื่อนสิมนออก
หยอ
ปล่อยปล่อยปล่อย <laughs> สิมนไปใส่มันเถอะ หมุนข้าจุลูปันไรไก่
มันบ่เป็นเสียก
โอ้หัวตะพุงหัวเท็ดเข้าไหมติ
ครับ
เออ
พึ่งสนเขามันบ่เป็นเสียก
หัวตะเฮ็ดเข้าไหม
ครับ
โอ้พี่น้องพี่น้องหัวตะเฮ็ดเข้าไหมเท่าไดแม่ลูกนี่
แม่ลูกนี่สามหมื่นเจ็ดครับ
สามหมื่นเจ็ดโอ้ลูกหนาดีเนาะอ๋อ
ลูกลูกลูกห่างสุดครับ
ไม่ต้องดึงมันเถอะโอ้ลูกมันดูคางสุด
ครับ
อืม อ๋อครับเห็นแล้วล่ะลูกใหญ่หนาแม่นี่ ใหญ่หนาดีเด้อครับผมลูกอ่ะ
ให้ลูกดี
มันนั่นสนเข้าวังหันมันบ่
ครับหัวตะสนเขา
โอ้หัวตะสนเข้า แม่นี่ถือว่าเป็นงวดที่ให้ลูกดี นี่ครับแม่นี่ลูกที่ไหนบู้ตัวนั้น
<laughs> บ่มีกันเขา
ไม่มีกันเขาดอก
กินยาดีแท้กว่าแม่นี่
เออ ตัวไหนต่อให้ฟิล์ม เอาตัวพุ่นนะครับไปไปเบิ้งตัวพุ่นครับบาทนี่
ทบทบ
เอาลูกแม่ลูกตัวมานี่ครับสามหมื่นเท่าไหร่ก่อน
สามหมื่น
สามหมื่นเจ็ด
ครับ
อ่ะแม่ลูกตัวมานี่พี่น้องสามหมื่นเจ็ดครับแม่ลูกลูกผูได้บาทนี่อันนี้แม่ลูกผูแม่เพิ่นสีขาว
ลูกสวย
ลูกก็งามคือกันแม่ก็ร้อยยี่สิบกว่า ร้อยยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด ร้อยยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดได้แม่เพิ่นครับเอ้า ราคาต่ำๆเบาๆครับหลายตัวหลายคู่หลายโคมครับ
ทรงลูกดีแม่มัน
อืมเป็นแม่ที่ทรงลูกดีเติบ แม่
สี่หมื่นสองไหมเนาะ
แม่ตอนนี้ แม่ตัวนี้ราคาเปิดเท่าไหร่ครับ
สี่หมื่นสามครับ
สี่หมื่นสามเป็นงัวแม่ลูกลูกผู้ลูกแม่
ลูกผูครับลูกงาม
อ้าวบัดนี้มาเบิ่งลูกผู้เด้อครับบัดนี้ พี่น้องหลายคนหลายท่านหลายหม่องหลายบอน อยากได้งัวแม่ลูกลูกผู้อยากได้ลูกไปขุน หรือแยกว่าแยกจังค่อยโทรมาถามเอาได้อพี่น้องนี่
เขาก็งาม
อืมโอ้
คาราบาว
เขาสูงลวงเลยสิ
คาราบาว
เขามันออกนาๆครับนี่ครับประเภทซิดหมานี่ไม่ต้องห่วงนะครับเนี่ย
เนี่ยลูกมัน
เออเป็นงัวลูกใดแล้วเนาะเนาะ
ลูกเท่าไรลูกสามนี่แหละ
ลูกที่สาม
นี่ลูกมันตัวนี้
โอ้ตัวตัวเห็นอยู่นี่ลูกที่สามเนาะ
ครับลูกรอ
นี่ตัวที่สามเด้อครับเป็นลูกผู อืมให้ลูกมากแค่แน่อยู่ดอกเล็บตีนขาสูงร้อย
เชื่องดี
สี่ร้อยเขาสามสิบนี่เนาะ
ครับ
ความสูงประมาณร้อยสามสิบแล้วครับพี่น้องนี่ นี่ครับ เอามาเบิ่งงัวหน่อยงัวผูครับงัวผูแม่แยกแยกแม่ไปแล้วเนาะ
ครับแยกแม่ไปแล้ว
เหลือเหลือเท่าไหรครับนี่
หมื่นห้าพันหาครับ
หมื่นห้าพันห้าร้อย นี่ครับนี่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 หนาแดนหางดอกเขาตำราเลยเหรอครับ
หาด้านหางดอก ครับ
นี่หาแดนหนาแดนหางดอก เขาตำราเพิ่นว่าอันถามผู้เฒ่าว่ามันเป็นหยังหนาแดนหางดอก มันคนคนว่าอยากได้
ตะกี้นะครับเดี๋ยวนี้
ผู้เฒ่าเพิ่นว่าไอ้มันมันดื้อเพิ่นนะ
เดี๋ยวนี้บว่าตาแดนตาดอก
มันดื้อมันมึนเพิ่นว่า เอายากกับผู้เฒ่าว่าสิเนาะ
ตะกี้เดี๋ยวนี้
ซุมื้อนี่บ่เกี่ยวกันครับ
ครับ
มึงแดนลงไปว่าแต่ราคาถือคือมื้อนี้ โอ้ยไอ้นี่ แล่นน้ำหยอกตัวคนว่าไอ้นี่แม่ นี่แม่ หยอกดิเอาซื้อไปไว้เนี่ยพี่น้องนี่เพิ่นนี่ ว่าแต่ผมยางไปใส่เนี่ยแล่นตามดากผมตลอดเลยแม่นี่แม่
มักมาสูงอยู่แม่ลูกมาคู่นี่
เอ
มาสูงอยู่
้ยรูปรอดี
ครับ
คุณเชื่องดีครับนี่
ไว้ชาวบ้านเอาไว้
หยอกคนดีดีอ่ะ เหมือนแล้วนะช่างกิจเปิดสำนีเนาะมีเนาะ
ครับหมดแล้ว
อ่ะครับบัดนี้ช่วงเข้ามาช่วงท้ายครับก็ฝากพี่น้องเด้อครับ กดติดตามให้อนันต์ทั่วเน่หรืออยากได้ง้อกับมาเบิ่งเอาน้ำช่างกิจขนใจคนจนนี่แหละครับ มีหลายตัวเปิดบ่หมดครับเปิดไปคลิปก่อนก็มีเนาะ หมูจองไว้ก็มี
ครับ
นะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็ง้อบ่หลายประมาณอยู่สามสิบตัวเลยบ่
ครับผมครับ
ได้ได้ประมาณได้สาม
พอหน่อยเพราะช่วงนี้มันหายากหน่อยครับราคามันค่อนข้างจะตึงนิดนึง
เออ เพราะว่ามันคนเขาแล้วคนก็เริ่มหางัว
ครับผมครับ
อืมอ่ะ สุดท้ายท้ายสุดครับ ช่างกิจยังฝากพี่น้องบ่
ก็เดี๋ยว ปีนี้พอมีกำไรเหลืออยู่ก็จะแบ่งแจกฟรีไปสักตัว
สิสิแจกฟรีอยู่
สิ้นปีนี้ครับสิ้นปี
สิ้นปีเริ่มเริ่มแจกตั้งเมื่อใดเป็นต้นไปใช่ไหม
ครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าครับคลิปหน้า
โอ้คลิปหน้าเขาจะแจ้งคลิปหน้าวันใด
จะทำรายละเอียด ครับผมจะทำรายละเอียดก็วันวันจันทร์หน้าครับจันทร์หน้าผมจะแจ้งรายละเอียดแล้วก็จะเริ่มเก็บเก็บ
วันจันทร์หน้า เออ หลัง
เก็บเบอร์โทร
จากอาทิตย์หนึ่ง
ครับ
ครับวันจันทร์หน้านะครับคลิป หลังจากคลิปนี้เราจันทร์หน้าช่างกิจสิมาบอกรายละเอียดว่า
ครับ
เพิ่นสิแจกง่วยพี่น้องไปเลี้ยง
ว่า ครับแจกหนึ่งตัว
คือคือของคนปีใหม่
ครับอยากให้เฉยๆฟรีเป็นงัวสาวราคาสองหมื่น
แจกให้ซื้อ กติกาก็สิ
กว่า
เริ่มจากอาทิตย์หน้าเนาะกติกาเนาะผู้ใดซื้องัวจากอาทิตย์หน้าก็สิได้งัวจับฉลาก
ใช่ ครับ
ก็สิเอาเบอร์โทรพี่น้องนี่พันพันพันใส่กล่องไว้ก็สิไปจับวันที่หนึ่งวันที่สองนี่ล่ะ
ครับ ครับ
สิจับกันมาซะเนาะ ส่วนงัวนั่นถ้าเบิ่งกันอาทิตย์หน้าเนาะ
ครับ
สิเป็นงัวตัวแบบไหนเนาะพี่น้องเนาะ
จะจะแจกก่อนปีใหม่นะครับ
อืม
แจกก่อนปีใหม่สักวันสองวัน
โอ้ก็ก็สิวันที่ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าตัว
ครับผม ครับผมครับ
ยี่สิบเก้าสามสิบ
เผื่อเผื่อคนไหนเผื่อคนไหนได้ได้รางวัลไปจะได้ไปอวดลูกอวดหลานว่า ว่าได้รางวัลนะนะลูกหลานมาปีใหม่พอดีครับ
เออ เอาจะเอาจะจอดเลยตัวนี้
ครับผมครับ
เอาจอดเลยโอ้พี่น้อง
พอดีทำบัญชีแล้วมันเหลืออยู่หน่อยนึงกำไรก็เลยผมก็เลยจะคืนกำไรให้กับเกษตรกรหน่อย
อืม อืมขึ้นกำไรให้พี่น้องแจกไปเลย
ครับผม
เอางามๆให้เพื่อนนี่เด้อเอาเป็นจ้ะ
ครับแจกเลยครับให้ โอ้ก็สองหมื่นกว่าแล้วเอาง้อสาวครับง้อสาว
เอาเงินสาวให้ไปเลย
ครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะจะให้ดูว่าตัวไหนครับอาทิตย์หน้าถึงจะแจ้งรายละเอียดครับผม
อ๋อแต่ว่า แต่ว่าขอตัวงามๆเนี่ยเอาตัวนี้เป็นนี่ไหมยืนขาวๆนี่
ครับผมครับ มันมันบ่คุ้นครับมันบ่คุ้นปานใด
เอาตัวคุณสิ
เอาไหมครับเอาไหมเอาให้งามก็น่าจะน้อยดอก
เอางามๆหลุดเนาะ
ครับผมครับครับเอาให้งามจังหน่อย
อ่ะครับสุดท้ายท้ายสุดครับมื้อนี้คำคมบ่มีเด่นบ่ คำโคราชมีบ่มื้อนี้
นี่ โอ้โคราชผมคนโคราชอยู่แล้วเนาะ
แล้วมีบ่
ฉันคนโคราชก็มี กระเทิบกระเทิบ
กระเทิบขยับ
เออแก แกกระเทิบเข้ามาจักหน่อยเด้งแกอย่าอย่านั่งมอหลายมันชิโงย
อืม อืมมันสิโงยโงยเอาได้คำนึงแล้วโงย
เออกระเทิบกระเทิบเข้ามา
เอาพี่น้องผมว่าคำว่าโงยครับบัดนี้
อืม
โงยตึ้ม โงยแปลว่าล่ม
จะจะล้มอ๋อครับผมครับ
เออ คำเดียวกันเด้อครับอีสานโคราชเนี่ยโงยคำเดียวกันครับ
ครับ ครับ
หันหันมันจะหันบ่ คนไทยถือว่าหมุนนั่นบ่
อืม
คนไทยส่วนมากซุมื้อนี่ละหันก็คือหมุน มันหมุนน่ะหันน่ะแต่ว่า
ครับ
คันแล่นหันเด้
ไว
เออแล่นเร็ว
อืมครับผมครับ
บ่แล่นบ่แล่นไวเด้อพวกนี้แล่นหัน <laughs> แล้วจากกันบ่ได้แล่นหันก็กันบ่แม่นแล่นหมุนเด้หันแล่นเร็ว เอาครับมื้อนี้มีสมิติคำคมบ่มีเห็นบ่ บ่มีปิดคลิปเด้อ
ครับผมครับปิดซะ
เอาครับมื้อนี้ล่าครับ
เนี่ยหางัวยากล้น
อืมล่าล่าล่าเฮ้ยสิเฮ้ยสิเว้านิทานสู่ฟัง
ครับ โอ้ยเอาเลยบางที
ฟังนิทานบ่
โอ้ย
มันสิยาวโพด
ลูกค้าบอกว่าคุยเรื่องงัวหลายแม่เขามาคุยเรื่องเลย เขาหยอกกันหลายหมดว่า
เออ เอากันท่านก็
อืม
พี่น้องเขามาเบิ่งกันเด้อครับหลายตัวหลายตัวพี่น้องเอาไปเลี้ยงสร้างจิตปันให้เลี้ยงเอา
อืม ครับ
บอกกันคลิปหน้าคลิปไหมนะครับเนาะคลิปนี้ผมมานั่นทั่วนาตาปินฟาร์มกับ
มามามาบักลามา
ช่างกิจ
บักลามาทีมงานมา
เออเดี๋ยวเดี๋ยวครับ
ป่าดำก็อยู่ช่างเพชรก็อยู่วันนี้
โอ้ยทีมงานอยู่หมดบ่เอาเพิ่นออกกล้องจักเทียแม่พี่น้องแม่
ขอบคุณลูกค้าหน่อยขอบคุณลูกค้าหน่อยที่ผ่านมาก็จะสิ้นปีแล้ว
เนาะ
ครับนี่ก็
จันฮอดสิ้นปีแล้วบ่
เออ ตอนนี้ก็มีงัวเลี้ยงหลายตัวอยู่นี่ก็มีงัวหลายเลี้ยงอยู่
บ่บ่บ่มาโชว์ทีมงานจักเทีย
ครับผมครับครับผมวันนี้คนส่งครับช่างเพชร
เอาครับอันนี้ช่างเพชร
ป่าดำ
ช่างเพชรช่างดำ
ครับ
เอาบัดนี้แนะนำตัวไอ้ช่างดำหน้าที่ส่งงัวเด้เนาะ
ใช่ครับ
ลูกค้าช่างช่างกินเนาะครับซื้องัวไปนี่นี่ละเห็นเท่านี้ละ
อืมสองคนนี้ครับ
ช่างดำบัดนี้ก็
ครับ
ต่อมาช่างเพชรครับก็ส่งงัวกัน ส่งงัวไปส่งงัวมาเดี๋ยวนี้มีงัวไก่พ่อยี่สิบตัวแล้ว <laughs> ช่างเพชรมีงัวหลายตัวด้วยครับช่างเพชรนี่
ครับเพิ่นมันอยู่
เออเป็นคนมัน
เพิ่นเก็บเงินพอได้เงินมาเพิ่นก็มาซื้อว่าเอาไปไว้เลี้ยง
เป็นคนดุคนดุเอา
ครับผมครับมันเด้อที่หนึ่งที่สองเพิ่นกับเวแลน
หัวดุ ดุบ่แม่นให้บ่แม่นนั่นเด้
โอ้
ดุ
ขยันนะขยัน่นะ
ขยันครับนี ได้ไว้อีกคำหนึ่งครับ
เออ
ดุมันขยันเด้อครับ
อืมอืม
บัดนี้ตะกี้น้องฟิล์มมาอยู่นำกันเนาะ
ครับแล้วก่อนก็อยู่
ตะกี้น้องฟิล์มนี่
ครับ
ห่างหายไประยะหนึ่งเพราะว่าแกค่าเรียนหนังสือ
ครับ
ตัวนี้กลับมาครับเอาครับพี่น้องครับ นี่คือทีมงานเหลือเหลืออีกคนหาหยาอยู่สองสามคนเนาะ
หายากอยู่สามคน
สามคนอ่าบ่บ่ได้บ่ได้ออกหน้ากล้องครับ
สามคนอันนี้เขา ครับผม
นี่ครับนี่ทีมงานของช่างกิจเด้อครับนี่ส่งงัวนี่ ผู้ใดบ่มี ขายงัวไม่เราส่งโทรมาโทรมานี่ครับผู้ส่งงัวครับเอาพอกันคลิปหน้าใช่ไหมเนาะคลิปนี้สวัสดีครับ